ไอ้น้องอยู่3จังหวัดชายแดนภาคใต้ใช่ไหม แผนที่ดีที่สุดคือไม่มีแผน เขาหลับให้ตื่นเขาตื่นให้หลับ นอนสูงให้นอนคว่ำนอนต่ำให้นอนหงาย พอเข้าใจความหมายใช่ไหม อย่าไว้ใจทางอย่าวางใจคน แต่งเครื่องแบบ นั่นคือสัญญาณบอกตายไม่ใช่สัญญาณบอกฝ่ายนะ ผมเห็นคุณแต่งเครื่องแบบมาผมรู้ว่าคุณเป็นเจ้าหน้าที่แล้ว แต่ผู้ก่อการร้าย เขาเป็นชาวบ้านเราแยกไม่ออกนะครับส่วนไอ้เทคนิคอะไรไม่ต้องพูดถึงกันนะครับเรารู้ผมรู้นะครับผมรู้นะฮะ ปืนไม่ต้องไปแต่งตัวเป็นนักรบลาซาด้า ไอ้นักรบลาซาด้านะกูเห็นโอ้โหมึงซื้อกันชิบหายแล้วหมดเป็นหมื่นเลยอันนี้ไปซื้อกระเป๋าตลาดนัดมาใบหนึ่งกระเป๋ายีนน่ะ ที่ใบ200กว่าบาทนะตรงนั้นใส่เลยลูกมีผ้ากำมารองก้นแมกกาซีนกี่แม็ก5แม็ก6แม็กอีตรงเล็กๆก็ระเบิดอีก2ลูกนะครับแล้วก็ยาแก้ปวดยาแก้ปวด อย่าไปคิดว่าใครจะช่วยได้หรือออกในที่เกิดเหตุได้บางทีคนเข้าไปช่วยไม่ได้ยาแก้ปวดผมจะมียาชาด้วยไงจะมียาชาสำหรับที่จะไว้พึ่งตัวเองยาแก้ท้องเดินไฟฉายไฟแช็กอะไรอยู่ในเป้นอนก็หลับไปทั้งอย่างนั้นแหละปืนก็กำเขาไว้ปืนยาวก็กำเขาไว้มาก็ชีวิตแลกชีวิต แล้วผมจะ หนูต้องซื้อวิกด้วยนะ มีเงินนะซื้อวิกไปอันหนึ่ง คือตัดผมเกรียนมันถูกระเบียบอะไรอย่างเงี้ยนะมันขาวสามด้านอะไรเงี้ยไปไหนมันก็รู้เขาก็รู้แล้วเราเป็นเจ้าหน้าที่โอกาสที่เป็นเป้าหมายเนี่ยมันก็มีแต่ไปไหนใส่วิกเข้าอะไรเข้าก็แต่งปลอมตัวไปอย่างเขาอย่างชาวบ้านผมจะไม่แต่งเครื่องแบบเลย ขณะที่ทำงานอยู่นี่นะผมจะไม่แต่งเครื่องแบบเลยแล้วผมจะไม่ไปรถหลวงนะยันรถ V150 อะ รถ V150 รถเมนเคลื่อนที่ ไปฝ่ายตรงข้ามเขาอัดระเบิดไว้ใต้ถนนตรงไหนก็ไม่รู้เขาอยากจะกดให้เราตายเมื่อไหร่ก็ไม่รู้นะฮะ ผมเนี่ยไปไม่มีทิศทางถ้าไปทางนี้กูก็ผ่าสวนยางกลับอีกทางหนึ่งดักไม่ถูก ไปไม่ให้เขารู้ไม่นั้นก็อาศัยรถชาวบ้านเขาไปป้าติดรถไปด้วยลุงติดรถไปด้วยติดท้ายรถเขาลงแล้วผมก็เดิน เรารู้เขาแต่เขาไม่รู้เรา นะครับแล้วเวลาอยู่ที่พักอยู่โรงพักอย่าประมาทก็แล้วกันนะฮะฝ่ายตรงข้ามไม่ได้มีศักยภาพเหนือเราเลยนะครับแต่อย่ากลัวจนหลอน ผมไม่ใส่เสื้อเกราะ ใส่เสื้อเกราะเต็มที่เลยหาหัวก็ยังโผล่เนี่ยโดนที่หัวก็ตายนะ และไปไหนเนี่ยมีกระเป๋าสะพายแบบผมเนี่ยแต่ท่านไม่ต้องเอาอย่างนี้นะมันจะดีไปไปซื้อกระเป๋าผ้ายีนเนี่ย สะพายแพ็คไปเลยผ้าสามเหลี่ยมผ้ากำม้า มัดไป นะครับ มีเหตุการณ์อะไรก็ทั้งทุกอย่างพร้อมหมดพร้อมหมดนะฮะ แล้วเวลาอยู่ฐานตัวเองเนี่ย ให้คิดว่าท่านเป็นผู้ก่อการร้าย จะมายิงฐานท่านตรงไหน ท่านก็เตรียมของขวัญไว้ให้เขาจุดนั้น นะครับ เช่นฐานเราอยู่ตรงเนี้ยเราก็ไปเดินรอบฐานตัวเราเองถ้ากูเป็นฝ่ายตรงข้ามเนี่ยกูจะยิงพวกมึงตรงไหนวะเฮ้ยจุดจะงอนหินตรงเนี้ย หน้าเว้ยหน้ามายิงนะก็เอากับระเบิดไปเอาเค้กไว้ตรงนั้นนะพูดภาษาเราเอาเค้กไว้ตรงนั้นนะเอากับระเบิดไว้ตรงนั้น นะฮะ ไอ้จะมาสอนออกอย่างนี้ไม่ดีว่ะเอาไว้ว่างๆแล้วผมลงไปสอนดีกว่านะไอ้ตรงนี้มันคนฟังมันหลากหลายไง ไม่ดีอะแต่ไม่ต้องกลัวและไอ้ขี้เกียจทำฐานอะไรเงี้ยก็ลำบากแต่ว่าผมเห็นใจนะ นายเขาวางกรอบเอาไว้อย่างเงี้ยเราเป็นเด็กๆเป็นเจ้าหน้าที่เนี่ยเอาชีวิตรอดแล้วน้องไม่ต้องไป